ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของความพิการกับความปกตินะคะ เรามี VTR นะคะคำถามของคนปกติที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวไปชม VTR กันก่อนเลยค่ะ
ครับ
คนพิการมีเซ็กได้ด้วยเหรอ
ถ้าคนพิการ ส่วนใหญ่ในประเทศเรานะ ถ้าต้องการแบบผ่อนคลายทางด้านอารมณ์ทางด้านเซ็กเนี้ยจะเป็นไปได้ขนาดไหนอะไรเงี้ย
คนพิการนี่ก็ ใจกับอวัยวะเพศของเขาไม่ได้ พิการด้วย แล้วก็เขาน่าจะมีความรักกับคนทั่วไปได้
เหมือนกันนะว่าเพศสัมพันธ์เขาจะทำยังไง
มันรู้ อาศัยจมูกเอา อาศัยจมูกดมกลิ่นกันเอา คนตาบอดเขาก็เรียนรู้เหมือนกันเขาก็มีการเรียนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะด้อยไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะมีตรงนี้
พิการอย่างไรถึงเรียกได้ว่ามีอุปสรรคต่อการมีเพศสัมพันธ์ต้องถามคุณหมอเลย
ครับ คือถ้าเราเข้าใจกลไกการแข็งตัวขององคชาตเนี่ยนะฮะดีว่าองคชาตแข็งตัวได้ยังไง เราก็จะรู้เองว่าพิการส่วนไหนจะมีผลกับการแข็งตัวขององคชาตอย่างแรกถ้าเราต้องการจะมีการแข็งตัวขององคชาตเนี่ยนะหนึ่งจิตใจก่อน อันนี้คุณหมอต้อรู้ดีจิตใจ
อันดับแรกเลยต้องจิตใจ
ใช่
บางทีอยู่กันมานานๆ10 ปี20 ปี ทุกอย่างครบ32แต่ใจมันไม่มานี่มันก็ไม่
ถ้าเกิดมันล้มละลายเพิ่งล้มละลายธุรกิจล้มเหลวมันก็ไม่มีอารมณ์จะมีเพศสัมพันธ์ถูกไหมอย่างแรกจิตใจก่อนอันที่สองก็ต้องมีการปลุกเร้าการปลุกเร้าก็ทางสายตาบ้างเช่นเห็นภาพบาดตาบาดใจถูกอกถูกใจนะฮะหรือว่าได้ยินเสียงหรือว่าได้ยินกลิ่นบางคนผิดกลิ่นไม่ได้นะอย่างกลิ่นเนี่ยมันจะต้องแข็งตัวทันที
นี่
นะฮะก็พวกนี้ก็เป็นการปลุกเร้า
ผมเวลาผมได้กลิ่นเนี่ยปลาสลิดทอดนี่โอ้โห
เหรอครับ
คือมันจะอยากทานอาหาร
อ๋อครับ พอมีการปลุกเร้าเนี่ยมันก็จะมีการกระตุ้นที่สมอง
ครับ
ผ่านตรงไขสันหลังลงมาพอถึงไขสันหลังก็จะผ่านเส้นประสาทไปที่องคชาต ไปที่เส้นเลือดในองคชาต
คล้ายๆหมอสุกมลกันนะ
ครับ เพราะฉะนั้นกลไกเนี่ยมันจะต้องดีหมดเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพิการส่วนไหนจะมีผลกระทบก็ตั้งแต่จิตใจสมองไขสันหลังนะ เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงที่องคชาตตัวองคชาตเองเพราะฉะนั้นส่วนใดก็ได้ ครับเพราะฉะนั้นแขนด้วนขาด้วนคงไม่เกี่ยว
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออาจจะมีผลกระทบในแง่เรื่องความสามารถในการแข็งตัวทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องอารมณ์คือส่วนใหญ่มันน่าจะไปด้วยกันคือมีอารมณ์เกิดขึ้นเป็นการปลุกเร้าอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นตัวนึงที่นำไปสู่การแข็งตัวแต่บางทีมันไม่ไปด้วยกันได้ไหมคะหมายความว่าอวัยวะส่วนคือระบบประสาทที่จะทำให้แข็งตัวเนี่ยไม่ทำงานแต่ว่าจิตใจมันยังมีอารมณ์อยู่นี่เป็นไปได้ไหมคะ
อันนี้เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ โดยเฉพาะ ที่เราพบมากที่สุดคืออุบัติเหตุที่ไขสันหลัง นะฮะและจากสถิติเนี่ย4 ใน 5 ของคนที่มีอุบัติเหตุที่ไขสันหลังเป็นผู้ชาย
ค่ะ
นะฮะคนไข้พวกนี้น่าสงสารเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอายุยังน้อย เป็นคนที่เป็นโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศที่ยังกลุ่มอยู่ในกลุ่มที่อายุยังน้อยยังมีครอบครัวแล้วก็อาจจะทำให้ครอบครัวแตกแยกถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เขาเพราะว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นในคน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคนที่มีอุบัติเหตุที่ไขสันหลังนะฮะ มีความต้องการจะมีเพศสัมพันธ์แต่คำสั่งจากสมองส่งผ่านไขสันหลังลงมาไม่ได้
อืม
มันก็กระตุ้นให้องคชาตแข็งตัวไม่ได้ ถูกไหมฮะแต่ว่า
ครับ
องคชาตเขาจะแข็งตัวได้ระยะแรก อันนี้ไม่งงนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าคนเราจะมีกลไกหนึ่งเรียกว่า
อันนี้ผมไม่ทราบ ทำไม
reflexogenic erection ก็คือการแข็งตัวเนื่องจาก reflex
เป็นอัตโนมัติ
ใช่ครับเป็นอัตโนมัติเวลาเรามีการลูบไล้สัมผัสที่องคชาตเนี่ย
อันนี้ อ๋อ
องคชาตมันจะตื่นตัวเพราะว่ามันจะรับความรู้สึกผ่านไขสันหลังลงมาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ย้อนกลับมาที่เส้นประสาท
ค่ะ
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องผ่านจากสมองลงมาที่ไขสันหลัง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้จะมี reflex แต่พอสอดใส่เข้าไปได้เนี่ยสักพักองคชาตจะอ่อนตัวพอ reflex มันหมดไป
แต่ อ๋อ
อืม
ครับ
คือมันเหมือนกับมันทำงานได้แค่แบบชั่วคราวเป็นอัตโนมัติแป๊บเดียวแต่ไม่สามารถ
ใช่ครับ แข็งตัวได้แป๊บเดียวสอดใส่เข้าได้เท่านั้นเอง
มีหน้าที่เหมือนปกติทั่วๆไป
ครับ และคนกลุ่มนี้น่าสงสารเพราะว่าอายุยังน้อยนะฮะ
แล้วจะมี
บางคู่ก็ทำให้เกิดเลิกกัน
ช่องทางแก้ปัญหาหรือมี
หย่ากัน ครับ
ตรงนี้แก้ยังไงครับ
พวกนี้แก้ไขได้ครับ
ทาง
โอ้แก้ได้ด้วย
แก้ไขได้ครับ
ได้ยังไงบ้างคะ
แก้ยังไงครับหมอ
คนไข้กลุ่มนี้เนื่องจากอายุน้อยเส้นเลือดยังดี กลุ่มนี้จะตอบสนองต่อยารับประทานดีมากถึง90%เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นยารับประทานเป็นยากลุ่มที่ช่วย
ยาที่ว่านี่คืออะไรครับ
ให้มันไปออกฤทธิ์กับเส้นเลือดแทน
ในการแข็งตัวขององคชาตใช่ครับไปทำให้เส้นเลือดมันขยายตัวโดยไม่ต้องพึ่งการกระตุ้นของเส้นประสาทมากนะ
อืม
แต่นี่ต้องปรึกษาหมอ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ยากลุ่มนี้ต้องปรึกษาแพทย์เท่านั้นครับ
ครับ
หมายความว่าไม่ว่าการบาดเจ็บที่ไขสันหลังจะรุนแรงขนาดไหน ก็คือระบบประสาทไม่ทำงานแล้วแต่เราเลี่ยงไปใช้ยากลุ่มที่ช่วยทางเรื่องระบบเส้นเลือดแทนก็จะช่วยทดแทน
ครับ ใช่ครับช่วยทดแทนได้และตอบสนองดีกลุ่มนี้ได้ผลถึง90%แต่ก็ยังมีบางรายที่ไม่ได้ผลนะถ้าไม่ได้ผลจริงๆก็อาจจะต้องผ่าตัดใส่แกนองคชาตเทียมหรืออาจจะใช้
ความสามารถเรื่องการแข็งตัว
อ๋อ
ปั๊มสุญญากาศแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล
ครับจาก ผมเข้าใจไปนะฮะว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับ
ครับ
ค่ะ
กระดูกสันหลังเนี่ยนะฮะจนกระทั่งถึงก็ต้องนั่งรถเข็นเนี่ยผมเข้าใจไปว่าจาก ใต้จากเอวลงไปเนี่ยเขาจะไม่มีความรู้สึกเลยอันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ
ครับ เข้าใจ ถูกต้องเป็นบางส่วนเพราะว่าในบางรายเนี่ยไขสันหลังเราเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันจะมีบางส่วนที่รับความรู้สึกบางส่วนที่จะควบคุมการเคลื่อนไหว
อ๋อ มันไม่ใช่ว่า
แล้วแต่ว่าอุบัติเหตุมันโดนระดับไหน
อืม
โดนบาง
อือฮึ
ฉะนั้นบางทีเดินไม่ได้เนี่ยแต่ตบเติบหรือสัมผัสเนี่ยรู้สึกก็
ส่วนไหนของ ครับ รู้สึกก็มี
อืม
มีอ๋อ
ใช่ครับ
อืม
เข้าใจละ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแล้วแต่ว่า complete เลยหรือเปล่า
อืมอืม
คือตัดขาดเลยหรือเปล่า
อืม
ทีนี้อย่างไรอย่างที่คุณท้ายตัวอย่างสมมุติว่ามันไปโดนส่วนที่เป็นการรับรู้ความรู้สึกด้วยคือความรู้สึกก็ไม่มีเหลือด้วยเนี่ยนะคะแล้วสมมุติว่า
ครับ
คือสงสัยค่ะว่าถ้าใช้ยาองคชาตมันแข็งตัวได้แต่ว่ามันไม่มีความรู้สึกต่อสัมผัสที่เกิดขึ้น
ครับ อืมอืมอืม
มันกระบวนการหรือกลไกมันเกิดยังไงคะเพราะในคนปกตินี่ก็คือมันมีส่วนที่เป็นสัมผัส
อืม
รับรู้ด้วยใช่ไหมคะมันไม่ได้อาศัยการแข็งตัวขององคชาตเพียงอย่างเดียว
ครับ ครับครับ
เออ
อันนี้น่าสนใจมาก
อันนี้ลึกเข้าไปอีก
อันนี้ลึกเข้าไปอีกคืออย่างแรกสุดเลยต้องแก้ไขความ เข้าใจผิดทั้งหมดก่อน
ค่ะ
ว่าการมีเซ็กมันไม่ใช่แค่สอดองคชาตเข้าไปในช่องคลอด
อา
อื
นั้นการมีเซ็กมันมากกว่านั้นนะ
ม
ค่ะ
ตั้งแต่การปลุกเร้าโรมความเอาใจใส่ต่อกันความรักต่อกันนะฮะ
อืม นี่มัทุ
อืม
ความกระตุ้
รสวาจา
อือฮึ
นที่ผิวหนัง
นี่
นะฮะ
ค่ะ
การใช้ oral sex นะฮะหรือการใช้มือช่วยแทนนะฮะ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นบางคนที่มีอุบัติเหตุที่ไขสันหลังเนี่ยเวลาเขาปลุกเร้าภรรยาเรียบร้อยเนี่ยเวลามีเซ็กเขาขึ้นนอนนะฮะในท่าปกติเนี่ยแต่ว่าเขาใช้มือสอดเข้าไปแทน
ครับ อ๋อ
ภรรยาก็มีความสุขได้
ครับ
ตัวเขาเองก็พึงพอใจที่เขาภูมิใจทำให
สามารถให้ความสุขกับภร้รยา
ความสุขภรรยาได้
อืมอือ
อ๋อโอ้
นะฮะ
ฮึ
นี่ลึกลึกซึ้ง
เพราะฉะนั้นการมีเซ็กไม่ใช่แค่สอดใส่เข้าไปแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
อืม
ท่าทางอะไรพวกนี้สำคัญด้วยนะฮะ
ครับ
ยกตัวอย่างในบางรายเนี่ย มีอุบัติเหตุที่ไขสันหลังและปัสสาวะไม่ได้จะต้องใส่สายปัสสาวะคาไว้ตลอด
ค่ะ
โอ้
เวลามีเซ็กเราก็ต้องสอนให้ทำความสะอาดเวลามีเซ็กอาจจะต้องพับสายปัสสาวะ
อืม
โอ้
นะ
อืม
สายปัสสาวะยืดออกมาต้องพับสายปัสสาวะนะ
อือฮึ
ก่อนที่จะสอดใส่
โอ้โห
การใช้สารหล่อลื่นช่วยหรือการมีท่าทางต่างๆยกตัวอย่างเช่นบางคนนี่จะต้องมีถุงเห็นไหมมีถุงปัสสาวะ
ถุง ปัสสาวะใช่
นะ เวลามีเซ็กก็ต้องพยายามหาท่าที่มันหลบอาจจะท่า lateral position ท่าตะแคง
โอ้
นะฮะ
ลำบากถึงขนาดนี้ก็ยัง
แต่มันเป็นเรื่องจำเป็นมันเป็นเรื่องจำเป็น
possible เป็นไปได้
แต่ก็มีบางมุมมองหมายถึงคนปกติอะนะคะเราก็จะพบคนปกติบางคนก็จะมองเหมือนกับว่า
ครับ
เอ๊ะถ้ามันเป็นความพิการไปแล้วก็ เลิกเลิกคิด เลิกไปเลยหรืออะไรคุณหมอมีความเห็นกับมุมมองแบบนี้ยังไงคะคือหลายคนเนี่ยก็จะไปมองว่าคุณจะไปยุ่งยากลำบากทำไมคุณก็
ครับ คือในบางคู่นี่น่ารัก ครับ
ก็ทำใจเลิกนะซะอะไร
ทำใจเลิกไปเสียอะไรเราก็จะได้ยินหลายคนพูดแบบนี้อะค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมาก คือในบางกรณีเนี่ยบางคู่เนี่ยน่ารักมาก
ค่ะ
ครับ
คือภรรยาก็เข้าใจสามี นะคือมีความรักต่อกันโดยที่ไม่ต้องการมีเซ็ก ต่างคนต่างมีความสุขเราก็ไม่ได้สนับสนุนว่าจะต้องมีเซ็กให้ได้จะต้อง
อืม
อืม
มีการรักษาถ้าเขามีความสุขเพียงพอ
ค่ะ
เรารักษาให้เฉพาะคนที่เขารู้สึกว่ามันมีความทุกข์ถ้ามันมีเซ็กไม่ได้
อืม
เราก็ให้คำแนะนำให้คำรักษาเราไม่ต้องการให้คนที่ไม่ต้องการจะมีเซ็กเขาอยู่แล้วมีความสุขดีอย่าไม่
อืม อืม
อือฮึ
จำเป็นฮะ
ค่ะ
ความพิการนี้จะมีผลต่อการมีบุตรไหมครับคุณหมอ
อ๋อจะมีผลต่อการมีบุตรหรือเปล่าครับ
เออ
คนที่มีผลนะฮะคือโดยทั่วไปแล้วการที่องคชาตแข็งตัวไม่ได้เนี่ยนะฮะ
อืม
หลั่งน้ำอสุจิได้
หืม
นะมีการกระตุ้นให้หลั่งน้ำอสุจิได้
ไม่แข็งนี่นะฮะ
ครับ
โอ
นะฮะ
อืม้
ยกเว้นบางตำแหน่งที่ควบคุมการบีบตัวของท่อน้ำอสุจิ ของถุงเก็บน้ำอสุจิคนเหล่านี้อาจจะมีบุตรไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
อืม
ถ้าต้องการจะมีบุตรจริงๆเขาอาจจะใช้
ต้องไป extract มา
เป็นคล้ายๆเป็นโพรบใส่เข้าทางทวารหนัก ไปวางตรงหลังถุงเก็บน้ำอสุจิ
ครับ
นะ
อ๋อ
พอจะนึกภาพออกนะ
เราไปกระตุ้น
แล้วโพรบนั้น
แล้วก็เปิดไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้ากระตุ้นให้มันมีการบีบตัว
แล้วก็จะ eject
และน้ำอสุจิก็ออกมาแล้วเราก็ใช้กระป๋องรอง บางคนออกมามันย้อนเข้าไปกระเพาะปัสสาวะเราก็สวนปัสสาวะเอามาปั่นเอาตัว ได้ตัวแล้วก็มาผสมเทียม
มาผสมเทียม
เพราะฉะนั้นก็คือก็เป็นการผสมจากตัวน้ำเชื้อของพ่อของเขาเอง
ใช่ครับเราเรียกว่า electro ejaculation ใช้ไฟฟ้ากระตุ้น
อันนี้จะ อันนี้ทารกที่จะเกิดมานี่จะเสี่ยงกับการผิดปกติไหมครับ
ทารกที่เกิดมาไม่ค่อยได้เสี่ยงกับความผิดปกติเท่าไหร่นะฮะก็เหมือนคนปกติเพียงแต่ว่าน้ำอสุจิที่ไม่ได้หลั่งออกมานานๆเนี่ยมันจะเป็นตัวอสุจิที่ตายซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้การผสมเทียมค่อนข้างได้ผลไม่ค่อยดีนะ